สวัสดีครับ วันนี้มาติดโคมไฟอยู่แถวแถว หมู่บ้าน
หาแผน หาแผนใหญ่นะ
เลียบมอเตอร์เวย์เนี่ยนะครับ
เรียนถูกใจ
ไฟชุดนี้ครับเป็น เกลียวใหญ่นะครับผม
สองตัว
ติดตรงโถงบ้านนะครับผม ทำ support อยู่นะครับ นั่งร้านสี่ชั้นสามชั้นนะครับผม
ตัวเอง
เดี๋ยว
เสียใจ
ก่อนจะขึ้นต้องลองไฟก่อนนะครับ ถ้าขึ้นไป ไฟไม่ติดก็แย่เลยครับผมหรือลงมาอีก เดี๋ยวก็ต้องลองไฟก่อนนะครับผม ใหญ่มากครับ ใหญ่ยาวด้วยครับผม ดูครับ หลอดไฟห้าสิบสองหลอดนะครับผม เป็น แอล อี ดี ทั้งหมดเลย รอบๆนี้ก็เป็นคริสตัลครับ รอบๆ คริสตัลทั้งหมดเลย โอเคครับผมเดี๋ยว ลองไฟก่อนครับ
เดี๋ยวมันบ่ติดเอาบ่
ลองไฟก่อนขึ้นนะครับผม
บอกไม่บ่
ฝังฮุกเบอร์สิบเจ็ดสี่ตัวนะครับ แล้วก็ใช้โซ่
สี่เส้น
ดึงลงมาสี่เส้น โซ่เจ็ดมิลครับผม
ผู้ก่อสร้างครับรับน้ำหนักได้
โซ่ก่อสร้างเจ็ดมิล
มาก
บ่จ้ะ
ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ความปลอดภัยของลูกค้า
ถ้าไม่ติดตรงนี้เราจะได้ดูนี่
ไหนตามมัน
มันตกปอกสายใหม่
ก้นก้นก็ติด
ตัดออกเลย
หมุนกันนะ หมุน
ก้นก้น
สองสองหลอดสองหลอด เนี่ย
แม่แม่แม่อยู่
เป็นหลอดไปจ้ะ
ไม่ติดสองหลอดนะครับผม
เคยสอดอยู่ มึงมึงหลอดไฟถือไอ้ดุ่มมันก็ไปแย่
แยกคนละหม่องบ่
เออ
ใหญ่มากครับ มีติดสองหลอดครับผม
งั้นก็เป็นที่ขั้วนะครับ
ตรงนั้นติดแล้ว
ตากฝากครับ
โอเคครับ เดี๋ยวรอดูตอนขึ้นอีกทีนะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วยึดเรียบร้อยแล้วก็จะใส่ฝาครอบ ไปติดสองหลอดครับ ไม่รู้เขาเช็คยังไง ครับผม ใส่ฝาครอบใส่ฝาครอบครับ สั้นนิดเดียว ใส่กับตัวนี้ก็ได้ ไว้ใส่ได้อยู่หน่อยหนึ่ง เอาแล้วครับผมกำลังขึ้นครับผม ซ่อมเรียบร้อยครับ โอเคครับผมกำลังขึ้นครับผม กำลังเอาขึ้นครับ
เดี๋ยวคุณพ่อไปเห็นกระตุ้นนั่นนี่เลยกันเนี่ย ดีคนเนี่ย
ขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ กำลังไล่ใส่เม็ดคริสตัลครับผม ประมาณนี้ครับผม เรียบร้อยแล้วครับผม สวยสุดอลังการจริงๆครับ ความยาวสามเมตร ห้าสิบนะครับผม ฟังเสียงครับ สั้นแท้ครับ สวยจริงๆครับผม
เสือเรียกทางไปเสือลงทาง
ติดนั่งร้านครับ หา สวยๆไม่ได้แล้วครับผม ยอดครับผม
เมา
สวยมากครับ นี่ครับ
เพิ่งตามมีเครื่องนี้เด้อ
ติดนั่งร้านครับผม ตรงนั้นก็สวยมากครับ หรูหราจริงๆครับผม ไทยบ่ได้ มันต้องไทยระยะระยะยาวอย่างเดียว โอเคครับผมก็ เสร็จเรียบร้อยก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดมีจุดประสงค์จะติดโคมไฟทำความสะอาดโยกย้ายติดต่อทางเพจเรา ได้นะครับผม ช่างมืออาชีพประสบการณ์มากกว่า สิบเก้า ปี ยินดีรับใช้ทุกท่านทั่วประเทศครับผม นี่โต๊ะทานข้าวครับผม ออกเก็บเรียบร้อยครับ เมื่อวานก็มาติดชุดนี้ครับผม แต่ไม่ได้ให้ดูนะครับเมื่อวาน รีบไปหน่อย โอเคครับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ